ค่าหัวในเรื่องวันพีชนั้นบ่งบอกถึงความเก่งของโจรสลัดได้หรือไม่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับการ์ตูนเรื่องวันพีชนะครับตอนนี้ก็มีการดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยไปไกลมากๆแล้วก็จากปากอาจารย์โอดาเนี่ยมันมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งเรานะครับก็ได้เห็นนะครับค่าหัวของตัวละครในเรื่องเนี่ยมากมายเลยนะครับตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงคนที่เป็นระดับท็อปที่สุดเลยนะครับของการเป็นโจรสลัดอย่างราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับไอคนที่แบบเก่งๆนะครับคนที่มันใหญ่โตมากๆเลยในเรื่องวันพีชนั้นที่เป็นโจรสลัดค่าหัวของพวกเขานะครับก็มักจะพุ่งสูงปี๊ดไปเลยนะครับก็เรียกได้ว่านะครับก็สมกับการที่ว่าเป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ในท้องทะเลของเรื่องวันพีชเหลือเกินซึ่งประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยมันมาจากประเด็นนะครับที่มีการถกเถียงกันแหละครับว่าบรรดาลูกๆของแม่ใหญ่บิ๊กมัมเนี่ยน่าจะมีความสามารถนะครับหรือว่าฝีมือเนี่ยที่กระจอกนะครับไปกว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดแน่นอนเลยเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดนะครับอย่างเช่นสามภัยพิบัติอย่างเนี้ยตือตอนเนี้ยมันยังไม่ได้บอกนะครับว่าค่าหัวของคิงเท่าไหร่แต่ไม่ว่าจะเป็นควีนนะครับหรือทางด้านของแจ็คเองทั้งสองคนนี้นะครับมีค่าหัวนะครับที่สูงไปกว่าเหล่าบรรดาลูกๆนะครับของแม่ใหญ่บิ๊กมัมมากๆเลยก็มีเพียงแค่คาตาคุริเท่านั้นที่มีค่าหัวที่สูงกว่าแจ็คนะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าควีนอยู่ดีจึงทำให้นะครับหลายคนก็คิดว่าเฮ้ยขนาดไอ้ควีนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นประมาณเบอร์สามของกลุ่มโจรสลัดนี้ใช่ไหมเบอร์สองนะครับก็เป็นทางด้านของคิงขนาดแค่ควีนเบอร์สามนะครับคาตาคุริเนี่ยที่แบบว่าเป็นระดับมือขวานะครับจะเรียกมือขวาหรือเปล่าเอาเป็นว่าเป็นลูกชายที่แข็งแกร่งที่สุดของบิ๊กมัมเนี่ยยังค่าหัวแค่นั้นเลยจึงทำให้หลายคนนะครับก็เลยไปตีความหมายว่านะครับทางด้านลูกๆของบิ๊กมัมนะครับก็คือกระจอกกว่าทางด้านของไคโดซึ่งแน่นอนแหละครับว่าหากใครติดตามวันพีชมาจะทราบดีนะครับว่าการ์ตูนเรื่องวันพีชนั้นน่ะเรื่องค่าหัวนะครับไม่ได้บ่งบอกถึงความเก่งแต่ว่านะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าเว้ยค่าหัวเยอะๆมันจะไม่เก่งนะเว้ยมันก็เก่งของมันนั่นแหละครับแต่ว่าเราต้องดูเป็นเคสๆหรือว่าทีละกรณีไปโอเคพูดพร่ำมาตั้งนานนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาพูดนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องค่าหัวในเรื่องวันพีชกันบ้างดีกว่าทุกคนนะครับเคยสงสัยกันไหมแหละครับว่าไอ้ค่าหัวในเรื่องวันพีชนั้นน่ะไอ้ที่แบบว่ามีรูปหน้าโจรสลัดอยู่เนี่ยใครกันว่าที่เป็นคนถ่ายนะครับเพราะหากลองคิดดูดีๆแล้วเนี่ยทหารเรือจะถ่ายเองเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆไปใช่ไหมครับแล้วก็ใครนะจะมีความกล้ามากเพียงพอในการที่ไปถ่ายนะครับไอ้พวกโจรสลัดเร็วๆพวกนี้คือคิดดูแล้วกันนะครับหากผมเนี่ยจะต้องไปถ่ายนะครับโจรสลัดอย่างไคโดนะครับมีหวังเยี่ยวแตกแน่นอนดูมันน่ากลัวขนาดนั้นนะครับจะไปถ่ายได้ยังไงถูกไหมล่ะแต่ว่านะครับมันมีคนถ่ายนี่สิครับไอคนคนนั้นเนี่ยชื่อว่าแอตแทนะครับหรือว่าแอตแทจังนี่แหละครับโดยเขาเนี่ยเวลาถ่ายรูปจะพูดคำว่า fire ขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้นะครับมีการเปิดเผยนะครับใน เอส บี เอส ตอนที่สองร้อยสิบแปดเล่มที่ยี่สิบ สิบสี่ ซึ่งในตอนแรกนะครับแฟนๆวันพีชหลายคนก็คิดว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแบบว่าอาจารย์แกเขียนขึ้นมาเล่นๆหรือเปล่านะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วมันมีเรื่องราวของตัวละครตัวนี้นะครับที่ปรากฏขึ้นมาในเรื่องจริงๆนะครับโดยเป็นการปรากฏขึ้นนะครับในตอนที่ สี่ร้อยสามสิบหก นะครับอันนี้น่าจะไขข้อข้องใจได้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าใครเนี่ยก็คือเป็นคนถ่ายรูปนะครับไอใบประกาศจับเลยเนี่ยในเรื่องวันพีชโอเคเราแวะกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้คือเป็นประเด็นที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือเผื่อใครบางคนอาจจะไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้โอเคเรามาเข้าประเด็นหลักๆของเรื่องกันเลยดีกว่านะครับที่เราทำว่าเกี่ยวกับค่าหัวในเรื่องวันพีชนั้นนะครับมันไม่จำเป็นเลยใครที่ค่าหัวสูงสูงนะครับคนนั้นจะเก่งมากๆหรือใครนะครับที่ค่าหัวต่ำๆนะครับคนนั้นน่ะจะกากมากๆคือหลักๆแล้วนะครับค่าหัวใครจะสูงเพียงแค่คุณนะครับทำตัวระย้ำตำบอลนะครับก็คือทำเรื่องนะครับให้ทหารเรือเนี่ยก็คือรู้สึกไม่สบายใจรัฐบาลโลกนะครับรู้สึกไม่กดไลค์ให้กับคุณนะครับคุณค่าหัวเนี่ยก็จะพุ่งสูงปี๊ดไปอย่างแน่นอนยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างก๊อตอูซบของเรานะครับที่มีค่าหัวสูงปรี๊ดถึงสองร้อยล้านเบลีคือเอาจริงๆนะครับคิดดูแล้วกันว่าค่าหัวของอูซบนั้นเนี่ยมันควรพุ่งไปถึงสองร้อยล้านหรือไม่นะครับคือตอบง่ายๆเลยว่ามันไม่ควรจะถึงนะครับด้วยฝีมือของอูซบในตอนนั้นแต่ว่านะครับด้วยบุญบารมีนะครับแล้วก็แบบว่าชื่อเสียงของพี่แกที่มันล้ำหน้าซะเหลือเกินและรัฐบาลโลกคิดว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอันตรายต่อพวกเขามากๆค่าหัวของอูซบเลยเนี่ยก็เลยพุ่งทะยานไปนะครับที่สองร้อยล้านเบลีและหากเรานะครับลองมาเทียบง่ายๆเลยนะครับทางด้านของชอปเปอร์นั้นนะครับที่มันเก่งซะเหลือเกินคือชอปเปอร์เนี่ยแน่นอนแหละว่าเรามองด้วยตาเปล่าก็รู้ได้เลยแหละว่าชอปเปอร์นั้นเก่งกว่าอูซบแน่นอนแต่ชอปเปอร์นั้นนะครับค่าหัวของเขาอยู่ที่สองร้อยเบลีเท่านั้นซึ่งมันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีได้เลยแหละครับว่านะครับค่าหัวนั้นเนี่ยที่มันมากไม่ได้บ่งบอกเลยแหละครับว่าจะเก่งนะครับกับคนที่ค่าหัวน้อยกว่าด้วยสาเหตุที่ผมยกมานะครับสองประเด็นนี้ก็คือจะมาบอกเลยแหละครับกับประเด็นที่ว่ากลุ่มโจรสลัดของบิ๊กมัมนั้นเนี่ยก็คือบรรดาลูกเรือเนี่ยมีค่าหัวน้อยกว่ากลุ่มโจรสลัดของไคโดง่ายๆเลยครับเพราะว่ากลุ่มของไคโดนั้นนะครับมันระยำตำบอลกว่านั่นเองนั่นแหละครับคือทุกคนก็ดูง่ายๆเลยนะครับกลุ่มไคโดมันแบบว่าเป็นกลุ่มแบบโจรๆจริงๆนั่นแหละคือทำอะไรแต่ละสิ่งละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการสะสมอาวุธเอ่ยนะครับรวบรวมกำลังคนนะครับคือวีรกรรมของกลุ่มนี้เนี่ยมันเยอะแน่นอนมันก็เลยไม่ได้เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่แบบว่าโจรสลัดของกลุ่มไคโดนั้นจะมีค่าหัวนะครับที่ดูจะสูงกว่ากลุ่มโจรสลัดนะครับของแม่ใหญ่บิ๊กมัมนะครับเพราะหากเรานะครับลองดูนะครับลูกๆของบิ๊กมัมเนี่ยดูจะเป็นเอกเทศมากกว่านะครับมันก็มีทั้งคนดีและคนเลวนั่นแหละแต่พวกเขานะครับก็ดูจะไม่ค่อยห้าวเป้งนะครับเท่ากับกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ของไคโดสักเท่าไหร่จึงทำให้นะครับจะมาบอกว่าการที่ค่าหัวน้อยกว่านั้นเนี่ยจะดูกระจอกนะครับกับคนที่ค่าหัวมากกว่าประเด็นตรงนี้นะครับมันไม่สามารถวัดได้เลยคือเรานะครับวัดได้อย่างเดียวก็คือคนที่มีค่าหัวมากกว่านะครับคือไอ้นั่นเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่แบบเออคือสร้างวีรกรรมเยอะๆนะครับหรือว่าทำแต่ละสิ่งละอย่างที่ไม่ดีแต่มันนะครับก็เป็นส่วนในการพิจารณาได้เหมือนกันนะครับว่าคนคนนั้นเก่งแค่ไหน ซึ่งเชื่อว่าก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับกับสิ่งที่ผมอธิบายว่าค่าหัวเยอะนั้นนะโอเคมันก็ดีนะครับคือเป็นโจรสลัดแต่ค่าหัวเยอะก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองใครๆนะครับที่เป็นโจรสลัดที่แบบไม่แบบกระจอกนะก็คืออยากจะค่าหัวตัวเองนั้นสูงๆทั้งนั้นแหละแต่แน่นอนแหละว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าค่าหัวเยอะค่าหัวน้อยคนนั้นนะครับจะเก่งเพียงใดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับโดยฝั่งรัฐบาลโลกโดยการที่เขานะครับตั้งค่าหัวเยอะคือไอ้คนนั้นเนี่ยรัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลโลกนะครับมาจัดแรงนะครับว่าใครเนี่ยมันเก่งหรือใครกระจอกมากกว่ากันคือก็ต้องให้เข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับจึงทำให้นะครับมันก็จะเห็นมุกมากมายในเรื่องวันพีซนะครับไอ้คนนั้นเก่งๆนะครับค่าหัวน้อยเหลือเกินหรือคนนั้นนะครับแบบไม่ค่อยเก่งเลยนะหรือกระจอกนะครับแต่ค่าหัวเนี่ยแพงลิบเลยนะครับก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นสีสันในการ์ตูนเรื่องวันพีซเลยก็ว่าได้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเชื่อเลยแหละครับว่าก็ต้องมีหลายคนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวนี้แล้วแหละแต่วันนี้นะครับทำมาเพราะว่าอยากจะมาพูดคุยด้วยแล้วก็นำเสนอนะครับสำหรับแฟนคลับวันพีชหน้าใหม่หรือบางคนนะครับที่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับและแบบเอาไปคิดว่าเอ้ยค่าหัวเยอะกว่าแปลว่าเก่งกว่านะครับคือเรื่องนั้นเนี่ยมันไม่สามารถจัดได้แน่นอนเราต้องมารับชมดูในเรื่องเลยครับว่าหากสองคนเนี่ยปะทะกันจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เขาผู้นั้นนะครับจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเรื่องความสามารถมากน้อยมากแค่ไหนเท่านั้นเองจะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจได้และหากใครนะครับที่แบบว่าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมนะคอมเมนต์มาแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มาใต้คอมเมนต์นี้เลยก็ได้หรือถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อกำลังใจดีๆเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ